สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ เชิญดูกราฟหุ้นนะครับ DR Top Gainer 52 Week High ไทยนะครับ 14 เดือน 11 2024 วันนี้ เซ็ตแกว่งรุนแรงมากครับนะ ปิดด้วยลบ 1.35 จุดนะครับ ดูครับกราฟเซ็ตเป็นอย่างนี้นะก็เนี่ยแกว่งแรงนะฮะก็ ยังไม่ทำ new low ครับ แต่ก็ไม่ให้ขึ้นนะฮะ52 Week High วันนี้มีอยู่ 10 กว่าตัวนะ 3K แบต นะ 3K แบตเตอรี่เป็นไง ยังไม่ไปไหน CCET โอ้ พุ่งแรงมากเลยนะฮะ Delta ไปต่อเล็กน้อยแต่ยังไม่ทำ new high เนาะ F Smart โอ้โห เปิด gap ทรงพลังมากครับ ก็ถือว่าเป็น น่าจะเป็น earning gap นะ นี่เป็น earning gap ก็ คาดหวังว่าจะให้รอกันสักหน่อยนะ <laughs> อย่าเพิ่งรีบไป iNet เป็นไงลิงไหมลิงสิครับ iNet นะลิงครับ ก็เป็นอีกตัวนึงที่เป็นน่าจะเป็น earning gap เช่นกันนะฮะ earning gap ก็เปิด gap แบบโหพุ่งทะยานเลยฮะ มิตซู19ปิด 5.40 ทำ new high ก็โอเคเลยครับดูดี MUFG 19 ยังไม่ new high แต่ก็ยืนได้สวยงาม SDC ครับ สามารถดิจิตอลก็ยังไม่ new high SIMAT เขี่ยเล็กน้อยนะฮะ SP 51,000ยังครับยังไม่ทะลุสเต็ก มี DR เยอะเลยนะเนี่ยช่วงนี้สเต็กก็ยังไม่ทะลุครับ UPF ตัวนี้ตัวใหม่ว่า Union Pioneer อะไร ภาพคล่องต่ำมาก ไม่มีอะไรนะ ดู Top Gainer นะฮะ Top Gainer ลิงก็ iNet นะดูไปแล้ว F Smart ว่าไปแล้วเนาะ CCT ว่าไปแล้ว SMD นี่ก็เปิดกลับเช่นกันนะฮะ เปิดกลับได้โอเค พอมีลุ้นตัวนี้นะฮะ SMD แทนดีดจากก้นนะครับนะฮะ ร็อก สภาพคล่องน่าจะต่ำนะร็อกเนี่ย ใช่นะฮะ ASN สภาพคล่องต่ำเช่นกัน Forward ดีดจากก้นนะฮะ แทนเมื่อกี้ volume ดีไหม ก็พอไหวนะ เล็กน้อยไม่มาก พินเปิด gap นะครับ แต่ก็ยังไม่ไปไหน แต่ก็ เป็นสัญญาณที่ดีนะ เปิด gap ไปยืนใช้ได้นะฮะ ประพัดนี่ก็น่าจะเปิด gap เช่นกันใช่ไหม เปิด gap ครับ แต่ว่า ติดจากก้นเลย อาม่า อาซี เปิด gap แต่เป็นการเปิด gap ที่อยู่ในกรอบนะ ตัวนี้อยากให้ดู volume นะครับเนี่ย1 2 3 4นะฮะ อาจจะมี something นะฮะSAF นี่มีอะไร อัลล่า เปิด gap เหมือนกันเว้ย แต่ยังไม่ชัดเจนเนาะ ยังไงวะเนี่ย ข้ามไปแล้วกัน ไฮโดรเจนเนาะ มันตั้งชื่อได้โหดมากเลยเนาะไฮโดรเจนฟรีโฮ แอนลิสโฮรีดนะฮะ โอ้โห ชื่อไฮโดรเจน EPG ดีดจากก้นเช่นกันให้มีพลัง EPG ครับเนี่ย EPG S Flex S Flex Star Flex นะฮะเป็นไงวะ เปิดกับจากก้น S SR ไม่มีอะไร VGI เป็นไง ดีดจากก้นเลยครับ VGI CRC เปิด gap แต่ว่ายังไม่มีอะไรเนาะ ให้กรอบนี้ละกันเนาะ หุ้นที่มันเพิ่งฟื้นจากก้นนี่มันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่เว้ย Inset ก็ไปต่อนะฮะ Winmet ไม่มีอะไรเนาะ DR ครับ เป็นไง DR วันนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ ดูตัวนี้นะฮะ ตัว Advance นะ Advance แข็งแรงนะ Advance InTouch นะครับ สังเกตไหมครับว่าพวกเนี้ย เดี๋ยวผมเติมนี่หน่อยนะ ผมเติมตัว moving average หน่อยนะ moving average เดี๋ยวนะ moving average ถ้าใช้ Moving Average นะฮะมันจะเป็น เส้น 50 วันพอดีครับ ดีดจาก 50 วันพอดีนะ ปึ้งเลยฮะ ก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดซื้อที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็ได้นะ ถ้าดูตาม CANSLIM นะฮะหุ้นนำตลาดก็จะ ลงหาเส้น 50 วันแล้วก็เด้งกลับนะ ผมก็ แย่ไปเล็กน้อยนะฮะ ASML กลับมานะ ผมหาไม่เจอตรงนี้ เกาเช่นกันนะ โอ้ยเดี๋ยว GULF นี่ก็เช่นกันเกาเนี่ยก็ ดีดจากเส้น 50 วันเช่นกันนะฮะ ASML 01 ดีดจากก้นบาบา80 รู้สึกว่า DR ฮ่องกงนี่จะเละเทะเลยนะฮะ ก็ข้ามไปแล้วกันเนาะ มีตัวไหนดีบ้างเนี่ย Japan อ่ะ นอกจากตัว 52 Week High ก็มี Japan ฮะพอใช้ได้ อินเดียล่ะ อินเดีย 19 เป็นไง ไม่มีอะไรเนาะ มิตซูว่าไปแล้ว NDX อ๋อเดี๋ยวนะ NDX 01 ก็ค่อยๆไปนะ Nintendo ครับ Nintendo 19 เป็นไง ก็อยู่ระหว่าง Sony 80ก็อยู่ระหว่างทางขึ้นนะ SP ว่าอะไร UOB 19ก็ระหว่างทางขึ้นนะครับ ก็ โดย ของ DR ฮ่องกงยังบอกไปคือเละเทะครับนะฮะ วันนี้ลงค่อนข้างจะแรงนะ อ่ะ พักตัวก็ใช้ได้ครับเสี่ยวมี่ตัวเดียวกับเพื่อนนะ Tencent 80นะก็อยู่ในโซนขาลงก็ มีเสี่ยวมี่ดีดูดีสุดนะฮะ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ